ร้าน King Noob Shop บริการรับลง story map All Star บริการหาออสต่างๆ มากมาย และยังขาย ID พร้อมเล่น และยังมีบริการ map AnimeFightersSimulator ไม่ว่าจะเป็นลงดันหาเงิน ในราคาที่ถูกและปลอดภัย ใครที่สนใจติดต่อลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ร้านไฮด้าช็อปบริการกดเพชร map All Star rate สุดคุ้ม และยังมีบริการอื่นๆ ใน map Blox Fruits ไม่ว่าจะเป็นกด game pass กดผลหรือฟาร์มเวลและยังมี ID ไก่ตันขาย ใครที่สนใจติดต่อลิงก์ด้านล่างเลยครับ อยากเให้คุ้มต้องร้านนี้เลย Extreme Shop บริการรับเติม game pass map AnimeFightersSimulator ถึง rate 8และยังมีบริการรับเติมเพชร All Star Tower Defense ถึง rate 8อีกเช่นกัน และก็ยังมีบริการเติม game pass และกดผล map Blox Fruits และ King Legacy และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย ใครที่สนใจติดต่อลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
เอาละฮะท่านผู้ชมก็กราบสวัสดีทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ช่อง ICEKHASA Channel อะไรก็อยู่ใน map Anime Fighter Simulator นั่นเองครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาอยู่ในซีรีส์ 1v1 นั่นเองครับ หรือว่าหาตัวที่เป็นอันดับหนึ่งนั่นเองครับ ซึ่งวันนี้ตัวที่จะมาส่งเข้าประกวดนะครับ นั่นก็คือเจ้าเมริโอดัสครับ shiny นั่นเองครับ เป็นตัวครับ shiny ที่เก่งที่สุดใน map ณตอนนี้แล้วนะครับ และผู้ท้าชิงของเขานั่นก็คือเจ้าไซตามะครับ shiny นั่นเองครับ หรือว่าตัวครับ shiny ที่เป็นอันดับ2นะครับรองจากเมริโอดัสนะ แต่ว่าจะเป็นอันดับ 2 จริงหรือเปล่าเนี่ย เราต้องมาวัดกันในคลิปนี้นั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้นะครับทั้ง 2 ตัวนี้จะมีเวลอยู่ที่ 147 นั่นเองครับ และ damage แสดงผลนะครับ เจ้าเมริโอดัสนะครับจะอยู่ที่ 2.9 นั่นเองครับ ส่วนเจ้าไซตามะเนี่ยจะอยู่ที่ 2.8 นั่นเองครับ ไซตามะก็จะเสียเปรียบเรื่อง damage อยู่ที่ 100M นั่นเองครับผม และก็ในตอนที่เวลตันนะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ เวลตันไซตามะจะ damage อยู่ที่ 61B นั่นเองครับ อันนี้คือไม่มี passive นะ ส่วนเจ้าเมเรียวดัสเนี่ยจะอยู่ที่ 64B นั่นเองครับ อันนี้ก็ไม่มี passive เช่นกันนะครับ ตอนเวลตันเนี่ยเจ้าเมเรียวดัสจะมี damage มากกว่าเจ้าไซตามะถึง 3B เลยทีเดียวนะครับ ค่อนข้างสูงมากเลยนะ แต่กว่าจะเวลตันได้เนี่ย ผมว่าต้องใช้ตัวมอนประมาณหลัก 10 ล้านตัวได้เลยนะครับในการอัพเวลถึง 175 เนี่ย เพราะว่ามันค่อนข้างเยอะพอสมควรกันเลยทีเดียวนะครับ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่านะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำการรีวิวเจ้าเมเรียวดัสหน่อยดีกว่า เพราะว่าหลายคนเนี่ยไม่ค่อยเห็นนะครับ ซึ่งหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยครับ มีดาบคู่ใจของเขานะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ นี่เลยโอ้โหมียันตรงที่แบบแถวๆจับด้วยนะ แล้วก็มีปีกอยู่ด้านหลังนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเท่เลยทีเดียวนะครับ มีผมสีเหลืองนะ แล้วก็เอฟเฟกต์ข้างนอกเนี่ยก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็ไม่มีหน้านะ ค่อนข้างเสียดายหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill อะไรกันหน่อยดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงนะ ไปนะครับเจ้าเมเรียตี1ทีนะครับ ตี2ทีนะ ตี3ที และตี4ทีนะครับ แล้วก็ ulti นะ มาดู ulti หน่อยดีกว่า ฮึบหู ulti ค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็ทำ damage ค่อนข้างรัวมากๆเลยนะครับ ถือว่าเอาเรื่องเอาการอยู่เหมือนกันนะเนี่ยนะครับ มา เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยจริง ๆ ดีกว่านะครับว่าใครเนี่ยจะทำเลเวลนะครับ
What? What the fuck?
มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยจริง ๆ ดีกว่านะครับว่าใครเนี่ยจะทำเวลาได้ดีกว่ากันนะครับในการตีบอสเล็กเอาแค่บอสเล็กก็พอแล้วแหละเลือดค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวเราเริ่มจากไซตามะเป็นผู้ท้าชิงกันก่อนเลยดีกว่านะครับไซตามะนะครับ DPC จะอยู่ที่ 448B นั่นเองครับก็ถือว่าค่อนข้างสูงเลยนะมาเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่าไปนะครับ ไซตามะนะครับตี1ที
นะครับตี2ทีนะตี3ทีนะครับตี4ทีตีเยอะนะเนี่ยตี5ทีนะครับตี6ที
ตี7ทีตี8ทีนะครับไซตามะตี8ทีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ damage ตอน ulti นะครับจะมาดูว่าพุ่งสูงเท่าไหร่นะฮึบโอ้โหอยู่ที่ 68B นะครับ 68.1B นะแล้วก็เมื่อกี้ damage ลดลงไปเหลือประมาณ 2-3B ได้นะครับประมาณ 2-3B ได้เลยทีเดียวนะก็ถือว่าลดลงไปเยอะพอสมควรนะมาดู ulti รอบ2กันหน่อยดีกว่านะครับว่าจะพุ่งขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ ฮึบยังไง อยู่ที่ 25B นะครับเมื่อกี้ถ้าผมฟังไม่ผิดจะอยู่ที่ 25B และ damage DPS ลดน้อยสุดเลยที่ผมเห็นเมื่อกี้ก็คืออยู่ที่ 4B นะครับแสดงว่าก็อาจจะไม่คงที่นะ 68 ลดลงมาเหลือ 25 คือยังไงก็ไม่รู้นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะจบแล้วผมว่า ulti รอบนี้แหละยังไงจบไหมแบบเปี้ยงทีเดียวฮึบโอ้โห25 แล้วทำไมตอนแรกมันอยู่ที่65วะท่านผู้ชมไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าเมื่อกี้ damage ลดน้อยสุดเนี่ยอยู่ที่ 3.76B นะครับแล้วก็มากสุดอยู่ที่ 68 นะครับแล้วก็รอบนี้ดูเหมือนว่าจะจบแล้วนะครับเดี๋ยวผมต้องทำการหยุดเวลาแล้วแหละนะครับยังไงจะได้ ulti ไหมเฮ้ยได้ ulti อยู่ยังไงฮึบโอเคจบไปแล้วนะครับ สำหรับเจ้าไซตามะรอบแรกนะครับทำเวลาไปที่1นาทีกับอีก12วินาทีนั่นเองครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเร็วอยู่นะมาเดี๋ยวลองเจ้าเมลิโอดัสกันบ้างดีกว่านะครับว่าจะทำ damage อยู่ที่เท่าไหร่เนาะหรือว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับเจ้าเมลิโอดัสเนี่ยจะมีเอ้ยมันเปลี่ยนไหมเนี่ยเจ้าเมลิโอดัสนะครับจะมี DPC อยู่ที่ 464M นั่นเองครับก็จะมากกว่าเจ้าไซตามะเนี่ยประมาณเกือบ 20M นั่นเองครับก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยนะครับมาดูกันว่าเจ้าเมลิโอดัสเนี่ยจะทำเวลาเท่าไหร่นะครับ โอเคเจ้าเมลิโอดัสเนี่ยค่อนข้างจะ ulti ไวพอสมควรนะครับ4ที ulti เลยนะแล้วก็ตอน ulti นะครับมาดูกันที่ DPS โอ้โหอยู่ที่ 30B นะครับ30B นะก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมขอจับตอนที่ลดน้อยสุดกันหน่อยดีกว่านะครับยังไง ลดน้อยสุดจะอยู่ที่ประมาณ 5B นะท่านผู้ชม 5B กับ 30B ประมาณนี้นะครับส่วนเจ้าไซตามะเนี่ยอยู่ที่ 3B ถึง 68 68 ผมว่าน่าจะเป็นบั๊กมั้งน่าจะอยู่ที่ 25 แล้วกันนะครับเจ้าไซตามะเอ้ยเมื่อกี้ขึ้นมา 34 นะ34 นะครับแสดงว่า damage ไม่คงที่นะเว้ย สรุปเอายังไงกันเนี่ยนะครับเอาเป็นว่าผมจับที่เวลาแล้วกันนะครับโอเค ulti รอบนี้ก็ยังไม่แตกนะได้ ulti หลายรอบเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าเมเรียดัสนะยังไงตอนนี้ผ่านไปประมาณ 40 วิได้แล้วนะครับแต่ก็คือจะกระจายแล้วนะ มาดูกันฮึบฮึบ ulti รอบนี้ตายไหมยังไม่ตายนะครับ ได้ ulti หลายรอบมากเลยนะเนื่องจากว่ามัน ulti เร็วกว่าไซตามะเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะครับ4ครั้งกับ8ครั้งเนี่ยมันห่างกันอยู่พอสมควรนะและ ulti รอบนี้จบไปเลยนะครับ สำหรับเจ้าเมลันนะครับรอบแรกทำเวลาไปที่1นาทีกับอีก1วินั่นเองครับก็จะห่างกับเจ้าไซตามะเนี่ยเกือบ10วิได้เลยนะมาดูกันว่ารอบ2เนี่ยเขาจะทำเวลาเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็เกือบจะถึง1นาทีแล้วนะครับมาดูกันว่าจะทำเวลาได้ดีกว่ารอบที่แล้วหรือเปล่านะครับ ulti ทีเดียวน่าจะเรียบร้อยนะมาดูกันยังไงครับ โอเคครับทำเวลาไปที่1นาทีกับอีก1วิเหมือนเดิมครับโอ้โหรักษามาตรฐานได้สุดยอดเลยนะผมบอกเลยนะว่าสุดยอดมากครับรักษามาตรฐานได้ดีมากๆครับ1นาที1วิอีกแล้วทั้ง2รอบนะครับเดี๋ยวมาดูกันเจ้าไซตามะเนี่ยจะทำเวลาได้น้อยกว่า1นาที1วิหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นแข่งแบบ2ใน3นะครับถ้าเจ้าไซตามะรอบนี้นะครับทำ damage หรือว่าทำเวลาเนี่ยได้ เร็วมากกว่า1นาที1วิหรือว่าจบน้อยกว่า1นาที1วิเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเจ้าไซตามะจะมีโอกาสกลับมาขึ้นนำนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเจ้าไซตามะแพ้รอบนี้เนี่ยก็คือจะแพ้เลยนะครับมาดูกัน1 2 3เริ่มไปแล้วนะครับแบบนี้คือไซตามะน่าจะแพ้นะครับ ถอดใจเลยนะโอเคไงหมัดเดียวจอดไหมฮึบ1 2 3ยังไงโอ้เนี่ยมันชาร์จนานครับเนี่ยคือเจ้าไซตามะเนี่ยข้อเสียมันน่าจะอยู่ตรงที่ชาร์จนานนะครับแต่ว่ามันตี8ครั้งถึงจะ ulti เนาะแสดงว่ามันอาจจะไม่เสียมากเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันตี4ครั้งแล้ว ulti เนี่ยโอ้โหเวลาชาร์จตรงนี้เนี่ยมันจะทบไปเรื่อยๆแต่ว่า8ครั้ง ulti แล้วมันก็ถือว่าชาร์จนานนะครับถ้าเกิดว่าตีผู้ต่อสู้ที่จบไวกว่านี้เจ้าไซตามะอาจจะมีลุ้นนะแต่ว่าผมว่ามันน่าจะ ไม่เท่าไหร่นะครับเอาเป็นว่าเจ้าไซตามะนะครับรอบ2นะครับทำเวลาไปที่1นาทีกับอีก15วินะครับโอ้โหแพ้ให้กับเจ้าเมลิโอดัสถึง2รอบติดนะครับแพ้ประมาณ10กว่าวิเท่านั้นเองครับไม่เยอะมากนะมันแพ้แบบว่าไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าแพ้แล้วก็แพ้เลยนะเมลิโอดัสคือผู้ เมลิโอดัสคือผู้ craft หรือว่าตัว craft shiny ที่เก่งที่สุดใน map ณตอนนี้นั่นเองครับท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้ครับก็ถือว่าจบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะตอบได้เลยนะครับหรือจะตอบกลับคอมเมนต์แล้วกันเนาะสำหรับน้องๆนะครับที่ชอบใจนะครับคนไหนก็อย่าลืมบอกพี่ด้วยแล้วกันระหว่างเมลิโอดัสหรือเจ้าไซตามะนะครับส่วนตัวพี่ก็ชอบทั้งคู่นะแต่เอาจริงๆพี่ชอบไซตามะมากกว่ามันดูเท่มั้งหรือว่าพี่อาจจะไม่ได้ชอบสีม่วงมากเท่าไหร่นักอ่ะเอาเป็นว่าจบไปแล้วจริงๆแล้วแหละนะครับไว้เจอกันนะครับอยากให้ทำซีรีส์ 1v1 ตัวไหนอีกก็คอมเมนต์มาได้นะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม